สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เขาได้มีประการประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้ว ยี่สิบ จังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ ของสำนักงานกกต.เลขที่ข่าว หนึ่งห้าหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในรายละเอียดนะครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาได้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน ยี่สิบ จังหวัดด้วยกัน ก็ได้แก่จังหวัดชัยนาท จังหวัดตราด ระนอง สมุทรสาคร ระยอง เชียงใหม่ ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร ภูเก็ต สมุทรปราการ สมุทรสงคราม พิจิตร บึงกาฬ นครสวรรค์ สตูล พัทลุง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กระบี่ และพังงา โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พิจารณาประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกอบต.เฉพาะผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาและนายกที่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วมีเหตุอันควรเชื่อว่า ผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม จึงประกาศผลการเลือกตั้งภายใน สามสิบ วันนับแต่วันเลือกตั้ง ทั้งนี้การประกาศผลการเลือกตั้งดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นการตัดหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะดำเนินการสืบสวนไต่สวนหรือวินิจฉัยเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกตั้งมิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมในส่วนจังหวัดอื่นๆที่เหลือนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกันต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็จะแจ้งไปยัง กกต.จังหวัด กกต.จังหวัดก็จะแจ้งประกาศผลการเลือกตั้งให้ผู้สมัครที่ได้รับเลือกตั้งทราบต่อไปนะครับ